สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ การประพฤติปฏิบัติธรรมการเจริญสติภาวนานะโดยส่วนตัวผมนะครับเป็นงานที่ยากที่สุดนะครับในโลกนะ นะเท่าที่ประสบการณ์ชีวิตผมเนี่ยผ่านมานะผมได้เล่าสู่กันฟังนะครับในคลิปนะเรื่องของประสบการณ์ในการปฏิบัติธรรมนะครับซึ่งเป็นประสบการณ์จริงประสบการณ์ตรงส่วนตัวของผมนะครับที่แบ่งปันกับเหล่าการมิตรทั้งหลายนะผู้ที่เริ่มสนใจประพฤติปฏิบัติธรรมก็ดีหรือผู้ที่ได้มีโอกาสประพฤติปฏิบัติธรรมมาสักระยะเวลาหนึ่งนะครับอาจจะมีจริตนิสัยตรงกันนะแล้วท่านเกิดการปฏิบัติธรรมแล้วรู้สึกว่ามันยากหรือท้อแท้นะครับก็ลองฟังไว้นะครับเพราะว่านี่คือประสบการณ์จริงและเป็นประสบการณ์ตรงนะครับว่าไม่มีงานใดในโลกนะครับจะยากเท่ากับการเจริญสติภาวนาอีกแล้วแต่ฟังให้จบนะทั้งหมดนะครับสิบเก้าตอนนะครับเพราะว่าผลประโยชน์ที่ท่านจะได้รับ จากการเจริญสติภาวนาทั้งสมถภาวนาคือสมาธิและวิปัสสนาภาวนาทางปัญญาเนี่ยมีประโยชน์อย่างยิ่งนะครับมีประโยชน์มหาศาลทีเดียวนะนี่แหละครับถึงบอกว่าความคุ้มค่านะมันอยู่ที่ผลลัพธ์นะเมื่อท่าน สามารถผ่านการทดสอบนะของการฝึกเจริญสติภาวนานะซึ่งเป็นงานที่ยากมากนะครับโดยส่วนตัวนะครับมุมมองของผมนะเป็นงานที่ยากที่สุดนะในการทำงานนะในโลกใบนี้ทีเดียวเพราะว่ามันต้องทำยี่สิบสี่ชั่วโมงนะเว้นไว้แต่ท่านนอนหลับนะถ้าท่านนอนไม่หลับเนี่ยท่านต้องฝึกต่อเนื่องต่อเนื่องนะดูจิตดูใจนะเจริญทั้งสมถะและวิปัสสนาภาวนานะครับ พอถ้าท่านได้ผลลัพธ์ที่ท่านพอใจแล้วเนี่ยนะครับ นะหากนะท่านต้องการคิดนะท่านก็ คิดได้ นะหากท่านนะต้องการหยุดคิดนะท่านก็หยุดคิดได้ท่านคิดว่าจะดีแค่ไหนนะทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะครับ เพราะเมื่อท่านฝึกอบรมจิตใจของตัวเองด้วยการเจริญสติภาวนาซึ่งมีสองส่วน ก็คือการทำจิตใจให้สงบลงนะครับด้วยสมถะภาวนาหรือสมาธินั่นเอง จิตของท่านจะสามารถสงบลงนะจากกระแสความฟุ้งซ่านกระแสความคิดแบบพายุเลยนะครับซึ่งมันจะเล่นงานทำให้ท่านเกิดความทุกข์ทรมานต่างๆนานาเนี่ยมันจะสามารถแผ่วเบาลงจนกระทั่งหยุดได้ด้วยนะครับนะเมื่อหยุดลงความทุกข์ของท่านก็จะทุเลานะก็จะเบาบางลงนั่นเองนะครับท่านคิดดูว่าดีแค่ไหนล่ะครับนะถ้ายามความทุกข์เล่นงานท่าน นะความคิดร้ายๆเล่นงานท่านเนี่ยนะแล้วท่านต้องการนะครับที่จะหยุดคิดท่านก็ทำได้นะครับหรือตอนที่ท่านต้องการใช้ความคิดของท่านไปวิเคราะห์ไปหาเหตุหาผลไปพินิจพิจารณาเรื่องราวข้อมูลข่าวสารต่างๆในชีวิตของท่านในการทำการงานของท่านเนี่ย ท่านก็สามารถจะใช้ความคิดได้ด้วยนะและเป็นความคิดที่ มีประโยชน์เป็นความคิดที่ ละเอียดรอบคอบนะสามารถแยกแยะได้นั่นเองนะท่านคิดว่าดีแค่ไหนล่ะครับถ้าหากเราต้องการคิด เมื่อต้องการคิดเราก็ทำได้ท่านคิดว่าดีไหมฮะ คนส่วนใหญ่นี่คือเวลาจะเอาความคิดไปใช้ประโยชน์จะไปคิดแยกแยะจะไปวิเคราะห์มันทำไม่ได้นะครับจะไปคิดสร้างสรรค์มันทำไม่ได้นะเป็นเพราะอะไรครับเพราะว่ามันเกิดกระแสความคิดอย่างอื่นรบกวนหรือนะความขี้เกียจหรือนะมันเหมือนกับว่ามัน ทึบอ่ะนะคิดไม่ออกอะไรประมาณนี้นะแต่ถ้าหากเราต้องการคิดเมื่อต้องการคิดก็ทำได้นะครับและในทำนองกลับกัน เมื่อมันมีความคิดอะไรร้ายเมื่อมันเจออุปสรรคปัญหานะที่มันมารบกวนจิตใจ นะครับไอ้ความคิดที่หมุนเป็นพายุเนี่ยนะทำให้เราปวดหัว ทำให้เราทุกข์ทรมานเนี่ยนะเมื่อเราต้องการหยุดคิดนะครับนะมันก็สามารถหยุดคิดได้ด้วยอ่ะ ท่านคิดว่าดีไหม นะเมื่อท่านพูดง่ายคือความคิดของท่านอ่ะมันเหมือนมีสวิตช์ปิดเปิดนะถ้าท่านต้องการจะหยุดคิดท่านก็ปิดสวิตช์ให้มันหยุดคิดได้ด้วยการดูลมหายใจเข้าดูลมหายใจออกดูลมหายใจเข้าลมหายใจออกโดยที่ไม่ต้องคิดเลยนะครับดูอย่างเดียวดูลมหายใจเข้าออกมันก็เกิดความสงบความสงัดความวิเวกจากความสงบ นะจากสมาธินั่นเองนะครับแต่พอเมื่อท่านต้องการจะคิดสร้างสรรค์สิ่งที่มีประโยชน์นะครับเอาไปทำการงานนะเอาไปพัฒนาการงานอะไรก็แล้วแต่นะท่านก็เปิดสวิตช์ขึ้นใหม่ละ คราวนี้ท่านก็ใช้ความคิดของท่าน วิเคราะห์หาเหตุหาผล นะวิเคราะห์ถึงประโยชน์ไม่มีประโยชน์นะวิเคราะห์รอบด้านต่างๆนานาพิจารณาถึงความจริงความเป็นไปได้โอกาสต่างๆใช้ความคิดสร้างสรรค์ประดิษฐ์สิ่งต่างๆออกมาก็มาจากความคิดเหมือนกันซึ่งเรียกว่าปัญญานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อท่านนะอยากจะคิดท่านก็เอาความคิดมาใช้ประโยชน์ได้ความคิดนั้นไม่ทำลายท่านความคิดนั้นคือปัญญาให้ประโยชน์ท่านนี่ครับคือผลลัพธ์จากการฝึกฝนเจริญสติภาวนาอย่างต่อเนื่อง ถ้าท่านทำได้นะผลลัพธ์ของท่านนั่นแหละครับจะเป็นทรัพย์อีกประเภทหนึ่งก็คืออริยทรัพย์นั่นเองนั่นหมายว่าถ้าท่านต้องการนะครับจะ คิด ก็คิดได้เมื่อท่านต้องการจะหยุดคิดท่านก็หยุดคิดได้นะความคิดก็เหมือนสวิตช์แล้วครับท่านคิดว่าจะดีแค่ไหนล่ะมันความทุกข์ของท่านมันก็จะทุเลาลงนะมันก็เล่นงานท่านไม่ได้ในความคิดร้ายๆอกุศลความคิดแย่ๆความคิดฟุ้งซ่านที่เป็นพายุก็ทำลายท่านไม่ได้ส่วนความคิดที่เป็นปัญญาก็ช่วยท่านได้นั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ